อีกหนึ่งผู้ต้องหาคนนี้ผูกคอตาย อีกคนหนึ่งไปขโมยรถจักรยานยนต์ แล้วเจ้าหน้าที่จับตัวได้ อยู่ระหว่างการควบคุมตัววิ่งหนีลงมาครับหนีและปรากฏว่าไปกระโดดลงคลองแถวปทุมธานีเสียชีวิตนะครับ คนร้ายคนนี้ชื่อว่านายเที่ยวสิริโยธาไปขโมยรถจักรยานยนต์ของคุณนฤมลคล้ายอินนะครับซึ่งจักรยานถูกขโมยไปตั้งแต่สองสิงหาคมปีสองปีนี้เนี่ยแหละครับแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสืบทราบมาว่าคนร้ายมาหลบอาศัยอยู่ในพื้นที่ปทุมธานีตัวเจ้าของรถก็เลยนั่งรถกระบะมากับเจ้าหน้าที่มาจับตัวผู้ต้องหาพอจับตัวได้ก็ควบคุมตัวไประหว่างที่ขับขับไปนี่แหละครับตัวผู้ต้องหาก็มาจับคอของคุณนฤมลที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์เปิดประตูด้านหลังวิ่งหลบหนีไปนะครับชาวบ้านแถวนั้นยังบอกว่าตอนเห็นเหตุการณ์เห็นนายคนนี้ที่ถูกสวมกุญแจมือเนี่ยกระโดดลงน้ำไปโดยที่มีผู้ชายอีกสองคนก็คือเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามแต่พอกระโดดแล้วก็หายไปเลย
ครับคือมันน่าสังเกตนิดนึงเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าตอนที่เห็นเนี่ยนะฮะก็เห็นว่ามาพร้อมกับกุญแจมือแต่พอเจ้าที่ที่เข้าไป งมร่างขึ้นมาจากคลองเนี่ยปรากฏว่าไม่พบกุญแจมือของผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ฮะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่านาย คนนี้นะฮะที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับก็คงจะพยายามที่จะว่ายน้ำข้ามคลองไปอีกฝั่งหนึ่งแต่คงติดที่กุญแจมือที่ใส่อยู่ฮะก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็นำตัวไปส่งให้กับนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสน.ประเวศที่ควบคุมตัวผู้ต้องหามาก็เดี๋ยวจะมีการเชิญไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะฮะหาสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้ว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรเพราะว่ามันมีข้อสังเกตตรงที่ไม่พบกุญแจมือระหว่างที่ไปพบร่าง
ครับ อืม ครับน่าคิดทีเดียวเพราะชาวบ้านตอนนั้นเห็นว่ามีกุญแจมืออยู่ด้วยนะครับ